ลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Esan Thailand สวัสดีครับ วันนี้พามาพูดถึงเรื่องกล้วยกล้วยครับ เป็นเรื่องของกล้วยครับ ช่วงนี้กล้วย ที่บ้านในออกหลายเครือเลยครับโอ้โหออกติดๆกันเลยครับเนี่ยครับ มาดูเครือแรกนี่ครับ นี่ กล้วยหอมทองครับ เครือใหญ่มากเครือนี้ลูกใหญ่สมบูรณ์มากครับ จริงๆเขาแก่แล้วครับ จะตัดก็ <coughs> ตัดไม่ได้ครับเนี่ยครับมันมีรังนกอยู่ครับได้ได้ยินเสียงนกตัวเล็กๆร้องอยู่ครับ ก็คิดว่าเขายังไม่โตมาก ก็เลยไม่กล้าตัด ให้เขาโตก่อนครับให้นกเขาโตก่อนแล้วค่อยๆ ค่อยเอากล้วยลงมากินครับสมบูรณ์มากครับแม่ อันนี้ก็เครือนี้สวยๆเลยครับ หอมทอง นี่ครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่งครับนี่ เนี่ยครับ เครือนี้ก็ กำลังสวยเหมือนกันครับลูกไม่โตเท่าเครือแรกครับเครือแรกไม่โตกว่าครับ มาดูฝั่งนี้ครับ <coughs> อันนี้ปลาดุกครับ กระชังปลาดุกเลี้ยงไว้กินเองครับ นี่ครับ นี่อีกเครือหนึ่งครับ โซนนี้มีแต่หอมทองทั้งนั้นครับ เครือนี้ครับ เครือที่สาม ยังมีอีกยังมีอีกครับ <coughs> นี่ครับ ตอนนี้ยังเล็กเลยยังเล็กอยู่ครับ นี่เครือนี้ก็ยังเล็กอยู่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าอันนี้ <coughs> ห้าหวีพอดีมาตรฐานครับ <laughs> มาตรฐาน ยังมีฝั่งนู้นอีกครับเดี๋ยวพาไปดู อีกมุมหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูครับ อ่าครับมุมนี้ นี่ครับ อันนี้เคยถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งแล้วครับเป็น เป็นกล้วยน้ำว้าใหญ่ครับน้ำว้าใหญ่พันเตี้ย เห็นไหมครับหวียาวเลยตัวนี้ ที่เคยถ่ายปลีให้ดูครั้งหนึ่งแล้วครับ เครือนี้มีกี่หวีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหวีครับสิบสองหวี นะครับเป็นน้ำว้าเตี้ยพันธุ์ใหญ่ต้นเขาใหญ่มากครับ นะครับต้นเขาจะใหญ่อย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับจะเห็นต้นเขาใหญ่มาก แต่ถ้า เนี่ยลูกเขาก็นั่นอยู่ครับ เนี่ยลูกเขาสองต้นเนี่ยครับ ก็ใหญ่ละใกล้ละ นู่นอีกหวีหนึ่งครับอยู่ข้างบนนู่นโอ้โห หวีนู้นก็ไม่ธรรมดาครับ นู่นครับเครือนู้นไม่ธรรมดาพี่หวีครับ ดกมากใหญ่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หวีครับ เครือนู้นสิบสี่หวีโอ้โห โทษครับยิ่งใหญ่อลังการออกพร้อมๆกันเลยครับช่วงนี้โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย เนี่ยครับ เอาเรื่องของกล้วยมาให้ชมกันครับ